แล้วเช้าก็เอาหน่อยเว้ยโอ้ยเอาหน่อยเว้ย คนเนี่ยอยากทำงานนะครับแต่รถขุดไม่ไหวครับท่านผู้ชมครับแม่ไม่ไหวครับท่านผู้ชม คนเราอยากทำงานแต่รถขุดมันไม่ไหวครับ หมายถึงจอยผมเนี่ยไม่ไหวครับผมโอ้โห แย่จัดเลยไป อ๋อหมายถึงจอยผมเนี่ยไม่ไหวนะครับผม โอ้ เอาแคทดีกว่าท่านผู้ชมมัน เจ ซี บี มัน ไม่เหมาะกับการตักดินจริงๆว่ะมันได้น้อย เดี๋ยวแคทตักดีกว่านะครับ อ่ะดูผมบังคับไปแล้วกันนะท่านผู้ชม เอาแคทตักดีกว่า <laughs> ผมเปลี่ยนใจแล้ว ว่าจะเอาแคทตักนะครับ อ่ะ อ่าเดินผิด เนี่ยเวลามันเดินนะโคตรฟินนะเวลามันเหยียบอ่ะ เกมนี้ทำได้แบบโคตรดีอ่ะ โอ้โหดูดิ โอ้โหติดโดนตูดเขา ก็ ไปใส่ตูดกันซะแล้ว ไปเล่นใส่ตูดกันซะแล้ว เออ เนี่ยแคทมันบุกกี้ใหญ่มันแล้วมันแรงด้วยไงท่านผู้ชมประเด็นอะ มันแรงด้วยครับมันแรงมากๆเลยครับท่านผู้ชมมันแรงแรงที่สุดในค่ายแล้วอะนะครับผม มันแรงแรงแล้วก็เร็วด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราผมไปดันในนี่ก่อน แล้วผมจะหมุนทำไมวะทำไมไม่เลี้ยวไปเลยวะเนี่ย เฮ้ยไปดิเอาไอ้นี่มันอะไรของมันวะเนี่ย ไปดิลูกพี่ พี่เฮ้ยพี่กับน้องอยู่ด้วยกันท่านผู้ชมพี่กับน้องทำงานร่วมกันได้เปล่าเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวผมมาดันดินตรงนี้นะครับ ตรงแรกที่เราเดินเข้ามาเลย เออ ไหนไหมแคทมันใหญ่ครับงานก็ออกเร็ว ลูกค้าก็ชอบครับผมอะไรที่มันเสร็จเร็วๆนะ ลูกค้าก็ชอบนี่ครับผมชอบจัดเลย ถามว่าทำไมไม่ใช้รถไถ ผมลองรถไถแล้วท่านผู้ชมรถแทรกเตอร์แม่งดันแบบเป็นสิบรอบอ่ะนะครับผม ดันแบบ เออเราต้องดันแบบ คือมันดันเร็วก็จริงนะแต่ว่ามันดันแบบหลายครั้งมากครับท่านผู้ชมคือมันดันรอบเดียวมันมันไม่จบครับ แต่ว่ารถขุดเนี่ยมันดันรอบเดียวมันจบครับผม ถึงมันจะช้าก็เถอะ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับที่เราบังคับนะ เนี่ยมันขึ้นอยู่กับเราบังคับนะ อ่า เห็นไหมผมดันไปรอบเดียวนะเห็นไหมเขียวแล้วตรงนี้เห็นไหมข้างหน้าเราเขียวแล้วนะครับ โคตรดีโคตรดีท่านผู้ชมเออ ลองไปใช้กันได้นะครับผม ถึงมันจะผิดประเภทก็ตามเถอะ เห็นไหมเออเห็นไหม อือ คือคือถ้าเราใช้แรง แรงเขาเรียกว่าแรงแรงดันอย่างเงี้ยมันจะ เอ่อแรงมันจะน้อยกว่าแรงดึงครับท่านผู้ชมรถขุดอะแรงดันจะน้อยกว่าแรงดึงครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เอ้ย เนี่ย เทคนิคการขับ นะครับผมเราต้องดันดันปรับเอ่อเขาเรียกต้องแต่งนะครับมันมันต้องแต่งเอ่อ ต้องแต่งบูมอะแต่งบูมบูมบูมกับบุงกีนะครับ บูมก็อย่าให้มันสูงเกินไปอย่าให้มันลึกเกินไปนะครับ ตามจริงรถจริงอ่ะเอ่อรถจริงเวลาดันอย่างเงี้ยฟันเนี่ยมันจมดินไม่ได้หรอก นะครับจ้องที่จ้องที่ฟันเลยนะครับ เอ่อมุมนี้ย้อนแสงนิดนึงมันอาจจะทำยากนะครับท่านผู้ชม อ่าตรงนี้มันเหลือนิดนึงใช่ไหมเราก็ลอกไปเลย คือลูกค้าเนี่ยเขาจะเอาดินไว้ฝั่งนู้นนะครับท่านผู้ชม ดินที่ลอกอะโอ้โหลอกไปกี่เซนวะน่าจะสิบเซนได้มั้งเนี่ย จะลอกทำไมลูกพี่เอ้ย สิบเซน เขาน่าจะเอาหน้าดินออกแล้วเนาะ เออ เขาน่าจะเอาหน้าดินเก็บไว้อะเนาะ เห็นไหมเขียว เขียวจั๊วเลยท่านผู้ชมเนี่ย เขียวเลย นี่ถ้าเป็นสีเขียวคืองานเราสำเร็จนะครับผม ไปเดี๋ยวลุยต่อมาวุ้ยไม่รู้ว่ามีดินอยู่นี่ อือ โอ้ติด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  มานี่คืองานของ เจ ซี บี ครับก็คือเขี่ยครับท่านผู้ชมงานของ เจ ซี บี ก็คือเขี่ยเลย นะครับผม ไม่ใช่งานตักครับตักเอาเป็นแคทดีกว่าเนาะ เฮ้ยถ้าเอา เจ ซี บี ดันมันจะเป็นยังไงวะลองดูดิ ท่านผู้ชม ลองไหมลองไหม นี่เป็นแคทนะครับนี่รอยแคทดัน ลอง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 สักนิดนึงลองสักนิดนึง ดีไหม เขียวไหม เนี่ย อือหือ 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 อะไรครับเนี่ย โอ้โหดูแรงดิ เอาแทรกเคียนได้ไหมเนี่ย แทรกเคียนตูดได้ไหมเนี่ยเอ้ย เดี๋ยวจอดไว้นะครับ มา ไปขับแคท เดี๋ยว เจ ซี บี ค่อยว่ากันครับผม ขับแคทยาวๆครับผมเอาเฮ้ยขึ้นดีเอ้ย ขับแคทยาวๆครับผมไปท่านผู้ชมไป ยาวจริงครับยาวจริงอันนี้ยาวจริง เนี่ยผมติดใจจากงานที่แล้วแล้วนะครับผมงานงานที่เรา ไปสร้างเอ่อโรงจอดรถชั้นใต้ดินน่ะ นั่นแหละเออใช้แมคโครดันเฮ้ย work ว่ะแม่งเร็วด้วยนะ รอบเดียวคือจบเลย ไม่เหมือนกับอ่าใช้ ไม่เหมือนกับใช้รถไอ้นั่น รถรถไถรถแทรกเตอร์ แม่งนานชิบหายเลย ดันไปเงี้ยทีละสองสามรอบห้ารอบนู่นแหละกว่าจะเขียวให้ มีห้ารอบอ่ะท่านผู้ชม แต่นี่รอบเดียวนะครับ อ่ารอบเดียวรอบเดียว ได้สิบได้สิบเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะ โอ้โห เอาเรื่อง อือหืออือหือ เอ้ยโอ้โห อึ๊บนี่ ดันไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จอ่ะท่านผู้ชมมา ดันไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จครับ โอ้มันเยอะจริงนะอันนี้เยอะจริงนะ เนี่ยมันเน้นแบบคนแบบคนชิวๆอ่ะ นะครับผมคนขับนี่ต้องชิวๆนะครับ แต่คนขับมันต้องเป็นคนเดิมอยู่แล้วอ่ะ ถ้าเป็นคนแบบใจร้อนนี่น่าจะทำได้ยากอยู่ ดัน โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยววิดีโอนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะ โอ้ยเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับผมเดี๋ยวจะพาตักดินใส่ดำ โอ้ดูรอยเราดันมาเลย สุดยอดเลยนะนี่เขียวไปแล้วเห็นไหม โอ้เขียวเป็นแผ่นเลยเดี๋ยวก็จะดันไปถึงนู่นละนะแล้วก็ค่อยตักดินนะโอเคครับผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับสั้นๆ